หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
สบายดีพี่น้องเอ้ย เวียกงานน่ะเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวนี้นะ เฮาแม่ใหญ่เขียวสิเป็นลมแล้ว
<laughs>
งานแม่ใหญ่เขียวเสวยพี่น้อง
โอ้ย
เสร็จสิ้นแล้ว แล้วบาดนี้นะ เก็บอย่างเดียวบาดนี้นะ
มาเก็บอย่างใหญ่แล้วเมื่อย มือตาก็
พี่น้อง ขนลุกนำแม่ใหญ่เขียว สำพีเขา
ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเอ้ย ได้ผู้ขาเมื่อย เมื่อยเก็บพี่น้องเอ้ย
ไปทางไหนหมู่ เมือเบิดแล้วบ่หมู่เจ้านะ
เมือแล้ว
เมือเบิดแล้ว เออ
หมู่เดินทางกันด้วยความปลอดภัย หมู่มายามมาเยี่ยมแต่และสวรรค์ 30 ปลายปีมาเจอกันพี่น้องเอ้ย
อันครั้งแรกจังเห็นเจ้าน่ะ เห็นได้ก็เห็นจังไส๋ก็
เห็นนำยูทูบ ยูทูบแม่ใหญ่ Ngơng.
เห็นในช่องแม่ใหญ่ Ngơng ว่าซั่นพี่น้อง
เออ ขอบมกขอบใจหลายๆ เนาะ หมู่มาทางสวรรค์เนาะ เออ ได้มาช่วยได้งานนี่แหละ สละเวลงเวลามาเพิ่นก็ได้ กวงไกลก็ได้ตั้งใจมาต่อเฮาว่าซะ บ่ได้ปาได้ถิ่ม ขอบมกขอบใจหมู่เพื่อน เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อ แก้วน้อย ไอ้ทง ลุงอำ แม่โซ่ แม่ลัด และแม่อ่อนคำ
แม่เก่าบ่เสียงสูงน่ะ
อันพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกนั้น เพิ่นเคยเห็นกันตั้งแต่คราวเฮียน บัดนี้ 30 ปีบ่ได้พ้อกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
30 ปีบ่ได้พ้อกัน มาเห็นในยูทูบช่องแม่ใหญ่ Ngơng เขาเจ้าได้งมลงมา เออ มีความลับอีกเด้อ สองเฒ่านี่ แม่ใหญ่เขียวงามได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อที่แม่ใหญ่เขียวงามที่สุด
ไปเด้อ เด้อ เอาขึ้นมาเมีย
ลาวงามส่ำเฒ่าแน่นอนยายนี่ เออ
แต่เขียวงามส่ำเฒ่าบ่ โอ้ย
งามส่ำเฒ่า
เงินเนาะ
เออ
อ่ะ ขายอ
เออ มาดูพี่น้องแม่ใหญ่เขียว ทั้งเมื่อยทั้งตลกแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ด
เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ แม่ใหญ่เขียวอยากม่วนอยากหัวอยากเว้าเนาะ
เออ เดี๋ยวฟ้อนรำวงสามัคคีกับหมู่อยู่บ่มื้อนี้
ฟ้อนแหละ หมู่กับสองเพลงสามเพลง ไอ้ทงกับเพลงหนึ่ง
อ่ะ ร้องนะ เจ้าได้ร้องอยู่
เอื้อลัด เอื้อลัดกับสองเพลง เอื้อลัดก็ได้ ห่วย แม่ใหญ่เขียวก็จะว่า อ่ะ แม่ใหญ่เขียว หอมแม่ใหญ่เขียว โอ้ย แม่ใหญ่เขียว ได้แต่ม่วนบ่จักฮอดเพลงวะ
ลืมหมดบ่
ก็เรียกว่าจะร้องเพลง เฮาพลาดโอกาสอย่างหนัก แล้วสมมุติได้มาถ่ายให้ FC เจ้าเบิ่ง
เข้าเฮียนบ่เพลง
ต่างนะ บ่ ไปได้มา
แล้วเราได้ชุดอะไร เข้ามาแล้วมาลืม
บ่ ได้ชุดต่อที่กันนะ
คนถึงมาเบิดบ่นี่ว่า
คนถึงแล้ว แล้วใช้ได้ทราบขึ้นมาเอาเนาะ
เฮาสิเอาหมูไปผ่ากินก่อน พี่น้องเอ้ย
เอาโลด
เป็นอันจบสิ้นไปเนาะ แม่ใหญ่เขียวขึ้นฮ้านนี่
พี่ได้เป็นยังยังอยู่เด้อ
เพีย
ທ້າຍສຸດກໍຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນ FC ทุกคน อยู่ดีๆ มีแฮงเด้อ พิเศษพิเศษแม่นอันเอื้อยฮักกันสาวสุอยู่อังกฤษเนาะ เพิ่นฝากมาทำบุญทำทานค่ะ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว ก็ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวย ให้อยู่ดีมีแฮง บ่ให้ซวยจักเทื่อ มีสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืน มั่นยืนต่อกันตลอดไป
สาธุ
สาธุ เป็นบุญกุศลของอันเอื้อยสาวสุยเด้อ บ่จักจะเว้า บ่จักจะเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเรื่อย
ๆ ป้า อิหยังวะ กระเบื้องห้องน้ำ กระเบื้องห้องน้ำเจ้าคืองามแท้แม่เฒ่า รุ่นใดนี่นะ ป้าโธ่ แพงบ่แม่เฒ่า
โอ้ย งามแล้วนะรุ่นนี้
เออ คืองามแท้
เออ หั่นน่ะ
ใช้รุ่นใหม่นะ กระเบื้องอันนี้ก็งาม
บ่ได้คือกันได้กับตัวนี้เนาะ
สาเขาเก็บเลย
ป้าโธ่ ยังบ่ทันเก็บหยังเลย เสื่อสาด ฮ้านยายเขียว
บ่จักเสื่อจักสาด ยังกะตามมันอยู่ สิได้เมี้ยนม่วนทุกครั้ง
พี่น้อง อันนี้ค้างมันไว้นี่ซะก่อนเนาะ ติดแอร์ละพี่น้อง เด้ดอกไผ่พี่น้อง ดอกไผ่สาวสุยว่าอยากได้มาติดอยู่ในห้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆ แนวนี้แหละ เออ อันนี้สิเป็นดอกไผ่ตาแมวได้อันนี้เนาะ มันเป็นบ่วงเป็นบ่วงนะพี่น้อง มันแม่นบ่ดอกไผ่ตาแมว ห้องเพิ่นงาม ติดแอร์อีกต่างหาก มีห้องน้ำกับโต พอแล้วแล้วก็งามเหลือเกิน ตู้ทันสมัยอีกแล้ว โอ้ย
มีหยังออกมานะ คือยังหลาย
โอ้ย มันอยู่เขาหรือมัน โอ้ย มันอยู่เขาพี่น้องเอ้ย มากุมไข่อย่างนนตั้งนาน เออ โอ้ย เจ็บ ป้าโธ่ เอา แนมเบิ่งอยู่พุ้นคือบ่อันน่ะวะ พี่น้อง บัดในกล้องผัดคือหมุนแฮงแท้ มาแนมเบิ่งตัวจริงผัดหมุนจนแนมนำบ่ทัน มาแนมเบิ่งอันนี้ผัดเห็นใบปิ้น เอ้า แปลกอีหลี ว้า พี่น้อง ขันแม่ใหญ่เขียว อันนี้เขาเอิ้นว่าคำอีหยังเนาะ เพิ่นซื้อนะ 6,000 ปลายพุ้นนะพี่น้องเอ้ย 6,000 ปลายกว่าบาท ขันเพิ่นนี่ ตัวนี้แฮงแพง ตัวนี้แฮง มันจนจะฮอดหมื่นพุ้นบ่จัก ได้ยินเพิ่นเว้า มันเป็นอันคำฝรั่งบ่เพิ่นว่า หรือคำพี่ช่างเนี่ย ขายก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่ทันติดแอร์ แต่เพิ่นก็สิติดคือกัน โอ้ย เย็นเด้ เย็นหลาย กว้างขวางดี ของขึ้นฮ้านใหม่เพิ่น 3 มื้อ 3 คืนจะกินได้ว่าซั่น มีไหอีก ไหเงินไหทอง ออกไปเบิ่งทางนอกค่ะพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดแน่แล้ว สาวซุยสิเอาหมากโมไปผ่ากิน มันบ่ค่อยอยากสุก เขาเจ้าบ่เอา เฮาก็สิเก็บเอาเมือผ่าสู่ช่างกิน ช่างบ่กินก็สาวซุยนี่ล่ะสิกิน มือก็มีแต่ไปจ้ำเฮ็ดมันไป พ่อใหญ่เป็ดเก็บขวดเบียร์ จะไปขายบ่
โดย
เป็นอันจบสิ้นมัน น้ำเพิ่นก็เหลือ เจ๊คูณไปไส เจ๊คูณไปไส
เจ๊คูณบ่เห็นนะ เจ๊คูณมันปก เจ๊คูณ
เห็นเนาะ
โอ้ย อยากไขก็ไขบ่ได้ สองพ่อลูกนี่
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
โอ้
เอาดีๆ ลูก เอาดีๆ
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่ ท่าแม่ ฮะ
เว้าบ่เป็น หลาใหญ่ก่อน
เออ เว้าบ่เป็น หลาใหญ่ก่อนติจังเว้า เลาะลำไปลำมากะสิมาเอาหมากโมนี่แหละพี่น้อง เลือกเอาก่อน เลือกเอาก่อนพี่น้องเอ้ย นี่หมากโมน้ำผึ้งเขาว่า เออ มันคือ มาปาดแตงโมหวานสู่ช่างกินพี่น้อง หลังจากมาเลือกแต่เฮือนยายเขียวเสวยมา สุกอยู่ อันนี้กำลังยาเนาะ สีทางในนี่เบิ่งแนวหนึ่งก็สีขาวนะ มันเป็นสองสีเลยนี่ นี่ มันสีขาวพี่น้องเอ้ย สีทางในนี่ แต่พอเฮาแนมไปสิไกลๆ คันมันอ่ำถำนะ มันก็สิตอบเป็นสีฟ้าอ่อนๆ สีขี้เถ้า สีขี้เถ้านั่นแหละ ปูกะโลแล้วเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังยาแนว ยากะโล เสากลางเฮา ได้แล้วอันดินกะ พ่อแม่พี่น้อง เห็นรถเขาเจ้ามา ให้พ่อใหญ่พามไปลัด ลัด ลัดให้เขาเจ้าแก่เขามาให้ รถละ 400 รถละ 400 บาท เอาสามรถ เพื่อเทกันเปื้อนมัน แล้วก็เทข้างมัน อันนี้ก็คือทรงบ้านเนาะพี่น้อง ມັນຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຄັກເນາະ ຂອບສັງກະສີຍັງບໍ່ທັນຊື້ມາໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ໃຫຍ່ພາມເພິ່ນວ່າຊິຊື້ມາໃສ່ຢູ່ ຈະມັນຊິໄດ້ມາເປັນຂອບແນວໃດເນາະ. ນີ້ຄືໝູດບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວສຸຍກະຊິຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ເຮົາກໍຊື້ປູນນຳມື້ນີ້ ປູນໂຕນໜຶ່ງ ມາໄວ້ເທຂ້າງມັນ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິພໍຫຼືບໍ່. ບໍ່ພໍເຮົາກໍຊື້ເພີ່ມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊື້ປູນໂຕນໜຶ່ງມື້ນີ້ 1,800 1,800 ກັບຊື້ດິນ ຊື້ດິນສາມລົດ ລົດລະ 400 ບາດ. ໂອ້ຍ ຄືແດດແທ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນຄັກຢູ່ບໍ່ເນາະ? ອັນນີ້ຄືປູນທີ່ເຮົາຊື້ມາໄວ້ເພີ່ມ. ຊ່າງວ່າຄືຊິຍັງບໍ່ເຫິງ ກໍຄືຊິແລ້ວ ບາດນີ້ເຮືອນສາວສຸຍກໍເນາະ. ເພິ່ນອັນນັ້ນແລ້ວ ເພິ່ນອັນແລ້ວ ເພິ່ນປູກະໂລແລ້ວ ເພິ່ນກໍຊິໃສ່ບານປະຕູໃຫ້ບາດນີ້ ໃສ່ບານປະຕູໜ້າຕ່າງ. ແມ່ໃຫຍ່ເງິງ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສີຕາຄັກແທ້ເນາະ.
ລົງມານັ່ງເບິ່ງຊ່າງເພິ່ນເຮັດເຮືອນ.
ມານັ່ງລຳເຮືອນ.
ມານັ່ງລຳເຮືອນ ນັ່ງເບິ່ງເຂົາເຈົ້າເຮັດ. ໝໍຊິແລ້ວແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຊິແລ້ວແລ້ວພຸ້ນນະ ຊິເຫັນໝົງແລ້ວ ປູກະໂລແລ້ວ ແລ້ວກໍຕິດເສົາແລ້ວ ກໍຖືວ່າຈົບ ແລ້ວກໍໃສ່ອັນນັ້ນ
ທາສີໃສ່ບານ.
ທາສີນະ ເຮົານະ ເຮົາຢາກອັນນັ້ນແລ້ວ ເຮົາຢາກຊິທາແມ່ ເທກັນເປື້ອນແລ້ວກ່ອນເນາະ. ເອີ ທາເຂດເທິງຂຶ້ນ ແມ່ນແຫຼະ ທາແຕ່ເຂດເທິງຂຶ້ນ ທາງແອວມັນນີ້ຊິເອົາໄວ້ທາ ເທກັນເປື້ອນແລ້ວຈັ່ງຊິທາ ມັນຈັ່ງຊິບໍ່ພົ້ງໃສ່ ມັນຈັ່ງຊິບໍ່ໄດ້ລຳຫຼາຍເທື່ອຫຼາຍທີ. ເພິ່ນກຳລັງຈັບອັນປູກະເບື້ອງເສົາມັນຕອນນີ້. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຢູ່ດີມີແຮງສຸຂຸສຸຄົນພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.